ครับนี่ก็เป็นลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งหรือ ลูกไก่ป่า เอฟ วัน ครับน้ำหนึ่งครับพ่อเป็นไก่ป่าลอยแม่เป็นไก่ต่อครับ ก็เอามาปล่อยอยู่สวนยางทาง โปงไผ่ครับ ทั้งสองตัวนี่ครับ ก็ สองตัวนี้เป็น ไก่ต่อแม่ไก่ต่อมาต่อไก่ไก่ป่าลอย ตอนนี้ไก่ป่าลอยเข้าป่าไปแล้วครับต้องรอหลังออกพรรษาครับ ที่ขัน มาผสมพันธุ์ ก็เลี้ยงไก่ต่อไว้สี่ตัวครับตอนนี้ที่นอนอยู่เถียงผมอยู่มีอยู่สี่ตัว ที่เข้าป่าไปก็มีหลายตัวครับบ่ต่ำกว่าสิบตัวครับเป็นอ่าไก่ต่อ ครับ บางทีก็เป็นลูกผสม ที่เห็นแน่ๆก็คือห้าตัวครับตัวแม่ห้าตัวไก่กำลังรุ่นๆกำลัง อ่าไก่ ไก่ตัวแม่รุ่นรุ่นๆครับอายุประมาณ หกหกเจ็ดเดือนแล้วล่ะครับ ก็บ่รู้ว่าสิรอดบ่ครับ ก็สี่ตัวนี่ที่อยู่ในเถียงนี่ก็บ่รู้ว่าสิรอดหรือบ่รอดครับครับ ตัวนี้ทรงไก่ป่าอยู่แล้วแต่ว่าครับทรงไก่ป่า ก็สิผิดจากตัวที่ว่าอยู่บ้านครับตัวที่อยู่บ้านคือความอ้วน ครับกินหัวอาหารครับสิสิอ้วนก็แต่ว่า ตัวนี้อยู่ในป่าอยู่ในป่ายางครับบ่อ้วนครับ สิออกทรงไก่ป่าครับออกทรงเห็นเห็น ก็ น้ำหนึ่งคือกันล่ะครับ แต่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแคะครับ ตัวนี้ก็ทรง เป็นแม่ไก่ต่อครับ เป็นแม่ไก่ต่อ ให้เบิ่งครับ เป็นแม่ไก่ต่อครับ